สวัสดีครับเด็กๆเป็นอย่างไรบ้างในสัปดาห์นี้สำหรับการตั้งเป้าหมายส่วนตนของพวกเรา ครูเชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมาย มีการติดตามผลนะครับ ส่วนในวันนี้เราจะมาสรุปความรู้ร่วมกันในเรื่องของการตั้งเป้าหมายส่วนตนนะครับ ในการตั้งเป้าหมายส่วนตนที่ผ่านมานั้นนะครับเด็กๆ ซึ่งมีหลักการง่ายๆก็คือ ไม่ตั้งให้ยากหรือว่าง่ายจนเกินไป เป็นเป้าหมายที่เราสามารถทำได้ และเป้าหมายในภาพรวมของพวกเราก็คือ การใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่านะครับเด็กๆ มาดูซิว่าการสรุปผลเป้าหมายของพวกเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง การติดตามผลตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้นะครับ ถ้าเด็กๆทำได้ เด็กๆก็จะระบายสีเขียวในช่องวันที่เราทำได้ การติดตามผลตามเป้าหมายในแต่ละวัน ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้ ก็ให้ระบายสีแดงในช่องวันที่ทำไม่ได้ เด็กๆครับ เราจะมาสรุปผลตามเป้าหมายกันเลย ตรวจดูและก็นับจำนวนสีเขียวของแต่ละคนเลยครับใน Leadership Notebook ถ้าใน Leadership Notebook ของเด็กๆ เป็นสีเขียวหมดเลย นั่นก็แสดงว่าเด็กๆบรรลุนะครับ แล้วให้เด็กๆมาระบายสีข้างหน้าวงกลมที่เขียนคำว่าบรรลุ เด็กๆสังเกตดูเลยเห็นไหมครับ ดูลูกศรอันล่างสุด เห็นไหมครับ จะชี้มาตรงคำว่าผลการติดตามเป้าหมาย บรรลุแล้วก็ไม่บรรลุ แต่ในหน้านี้เด็กๆทำได้สีเขียวหมดเลยนะครับ เด็กๆก็ระบายตรงคำว่าบรรลุ แสดงผลว่าเด็กๆทำได้ตามเป้าหมายสุดยอดครับ เหมือนเดิมเลยเด็กๆ ตรวจดู Leadership Notebook ของเราซิ มีสีแดงปะปนอยู่ไหม ถ้าเกิดว่ามีสีแดงปะปนอยู่ นั่นแสดงว่าเราไม่บรรลุ เด็กๆก็ต้องมาระบายวงกลมด้านหน้าคำว่าไม่บรรลุ สังเกตที่ลูกศรอันล่างสุดเห็นไหมครับ จะชี้ไปตรงที่ว่าผลการติดตามเป้าหมาย บรรลุไม่บรรลุ เห็นไหมครับ เด็กๆก็ระบายข้างหน้าว่าไม่บรรลุ เพราะว่าเรามีสีแดงปะปนอยู่ในจำนวนสีเขียวนะครับเด็กๆ เด็กๆสังเกตที่หน้านี้ได้เลย ด้านบนจะเขียนว่านักเรียนและผู้ปกครองลงชื่อรับทราบ เห็นกันไหมครับ คราวนี้เด็กๆมาสังเกตด้านล่าง จะมีคำว่าลงชื่อรับทราบ เห็นไหมครับเด็กๆ ในกรณีนี้นะครับเด็กๆ ครูจะให้เด็กๆเขียนชื่อตนเอง ลงตรงคำว่านักเรียนรับทราบ และรบกวนให้เด็กๆนำไปให้คุณพ่อคุณแม่ ลงชื่อในช่องผู้ปกครองรับทราบ เห็นไหมครับเด็กๆ สังเกตที่ลูกศรเลย มีทั้งนักเรียนรับทราบ และผู้ปกครองรับทราบ จากการตั้งเป้าหมายและติดตามผลตามเป้าหมาย จะต้องมีทั้งเด็กและก็ผู้ปกครองนะครับ แต่ในส่วนของคุณครู เดี๋ยววันเปิดเทอมครูจะลงชื่อรับทราบให้นะครับ1 สัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กๆครับ เราจะมาร่วมกันสรุปการเรียนรู้เช่นเคยนะครับเด็กๆ เปิดสมุดออนไลน์ของเราเลย เราจะมาร่วมกันบันทึกสรุปการเรียนรู้เลยนะครับ ในส่วนที่1ครับผม สัปดาห์นี้ฉันเรียนเรื่องการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า เด็กๆลงมือเขียนคำนี้ลงไปเลย ส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นเป้าหมายของฉัน ในส่วนนี้เด็กๆแต่ละคนจะตั้งเป้าหมายไม่เหมือนกัน ให้เด็กๆเขียนเป้าหมายของตนเอง ลงในช่องนี้ได้เลยครับ ต่อเนื่องไปเลยนะครับเด็กๆ ในส่วนของผลการติดตามเป้าหมาย ถ้าเกิดว่าเด็กๆตรวจสอบดูใน Leadership Notebook แล้ว เราทำได้สำเร็จ เด็กๆก็เขียนว่าฉันบรรลุผล แต่ถ้าเด็กๆทำไม่สำเร็จ เด็กๆก็เขียนว่าฉันไม่บรรลุผล และอย่าลืมนะครับเด็กๆ จะต้องบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมจึงบรรลุ และทำไมจึงไม่บรรลุ ลงมือเขียนได้เลยครับ ต่อไปครับเด็กๆ ให้เด็กๆคิดซิว่าสิ่งที่ฉันทำได้ดี ในขณะที่ฉันทำตามเป้าหมาย คิดว่าเราทำอะไรได้ดี ให้เขียนลงไปได้เลย และต่อมาสิ่งที่ฉันจะทำให้ดีขึ้น จากการทำตามเป้าหมายของฉัน เด็กๆคิดซิว่าเราจะทำให้ดีขึ้นในเรื่องอะไรได้บ้าง เด็กๆก็เขียนบันทึกลงไปเลย ส่วนสุดท้ายจะเป็นการใช้ Seven Habits เด็กๆครับ ในขณะที่เด็กๆตั้งเป้าหมาย และทำเป้าหมายในแต่ละวันให้สำเร็จนั้น เด็กๆลองคิดซิว่าเด็กๆใช้อุปนิสัยอะไรบ้าง ในการทำเป้าหมายให้บรรลุผล ดังในตัวอย่างนี้นะครับ จะใช้ Proactive คือใช้ไฟฟ้าให้น้อยลงด้วยตนเอง ใช้อย่างระมัดระวัง และทำสิ่งที่สำคัญก่อน โดยต้องปิดไฟก่อน แล้วค่อยไปทำกิจกรรมอื่น เห็นไหมครับเด็กๆ ไม่ยากเลย ในการที่เราจะใช้ Seven Habits ลงมือบันทึกความรู้ให้เรียบร้อยเลยนะครับเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ